สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการของมูลนิธิสวนหลวงร.9 ครั้งที่ 1/2564 ผ่านสื่อออนไลน์ เวลา 15 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการของมูลนิธิสวนหลวงร.9 ครั้งที่ 1/2564 ผ่านสื่อออนไลน์โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายลลิตถนอมสิงห์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคนใหม่เป็นกรรมการมูลนิธิสวนหลวงร.9 โดยตำแหน่ง การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมสรุปผลการดำเนินงานของมูลนิธิตลอดปีที่ผ่านมาในกิจการต่างๆอาทิความคืบหน้าการสร้างสวนสมุนไพรส่วนต่อขยายการปรับปรุงศาลาพักขนาดเล็กจำนวน38ศาลาการซ่อมถนนและทำเขื่อนรอบตระพังแก้วการสร้างเรือนเฟิร์นและกล้วยไม้ใหม่การจัดทำวิดิทัศน์ใหม่ของสวนหลวงร.9 การสร้างร้านอาหารใหม่การสร้างสวนสมุนไพรส่วนต่อขยายจากสวนเดิมการติดตั้งกล้องวงจรปิดและการงดจัดงานพันไม้งามอารามสวนหลวงร.9 ปี 2564 สวนหลวงร.9 เป็นสวนสาธารณะและสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ประมาณ500ไร่สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในสุภมงคลสมัยทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา 5 ธันวาคม 2530 เพื่อเป็นสถานที่ส่งเสริมวิชาการด้านพฤกษศาสตร์รวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษาวิจัยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและปลูกฝังทัศนคติการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้า เวลา 16 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายเตียรีมาตูเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตนายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะร่วมเฝ้าด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ที่วัดสัมปซิวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 2,000 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอ 8 อำเภอเพื่อนำไปมอบให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 5 ชุดไปมอบแก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของร่องมรสุมและอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่และคมปะซุทำให้มีฝนตกกระจายและตกหนักในพื้นที่ประกอบกับประตูระบายน้ำพลเทพประตูระบายน้ำโพพระยาและประตูระบายน้ำสองพี่น้องได้เพิ่มปริมาณการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีนและเขื่อนกระเสียวได้ระบายน้ำลงสู่ลำห้วยกระเสียวทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 10 อำเภอ 2 เทศบาล 110 ตำบล 35 ชุมชน 983 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 56,075 ครัวเรือนซึ่งจังหวัดได้ติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือด้านการดำรงชีพสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรกลสาธารณภัยในการสูบน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำและเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำท่าจีนพร้อมเร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านอื่นๆต่อไป จากนั้นเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอบ่อพลอยในอำเภอเลาขวัญในอำเภอหนองปรือเพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยพร้อมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งได้รับผลกระทบ3อำเภอบ้านเรือนผลผลิตทางการเกษตรเส้นทางคมนาคมได้รับความเสียหายโดยทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายออกจากที่พักอาศัยมอบถุงยางชีพอาหารน้ำดื่มและสูบน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำเพื่อให้กลับสู่สภาวะปกติพร้อมสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเยียวยา จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเป็นผู้พิการในอำเภอเลาขวัญและอำเภอหนองปรือซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ได้ทราบ
พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณเวทีวัดป่าสมบูรณ์ธรรมจังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณเวทีวัดป่าสมบูรณ์ธรรมอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูกันตะศีละสัมบันเป็นพระราชวชิรญาณเวทีศรีภาวนาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคัมวาสีเป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดป่าสมบูรณ์ธรรมจังหวัดพิษณุโลกมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวชิรญาณเวทีสมบูรณ์กันตะสีโล เป็นพระปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อุปสมบทเมื่อปี 2515 ที่วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และเดินทางไปจำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร เพื่ออบรมทำข้อวัดปฏิบัติ และศึกษาธรรมกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร จากนั้นได้ออกธุดงค์รวมถึงจำพรรษาที่วัดต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนในปี 2536 ได้ก่อตั้งวัดป่าสมบูรณ์ธรรม โดยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส พร้อมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ผ่านการตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม ด้วยศีลสมาธิปัญญาทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสุพรรณบุรีและนครราชสีมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวม3แห่งได้แก่โรงครัวพระราชทานกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่วัดคลองขุดตำบลวัดโบสถ์อำเภอบางปลาม้าที่วัดสองพี่น้องตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องและที่เทศบาลตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยรวม 10,400 กล่องโดยดำเนินการเป็นวันแรก ส่วนที่โรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยรวม 7,500 กล่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยดำเนินการเป็นวันสุดท้าย
โคปุระปราสาทหินพิมาย